สวัสดีค่ะ เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกมาทำค่ะเพื่อนๆ น้ำหอม คนวัยรุ่น ทำเสร็จเราก็จะได้เอาธงมาปักกันจ้ะ นะคะ ดูของเพื่อนเป็นความสุขความเจริญเนาะ รุ่งเรือง พ้นภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เราสองคนเกิดตรงกันจ้ะ วันจันทร์ มากระถางหนึ่ง นะคะ แล้วก็ธง เกิดราศีเดียวกันค่ะ ราศีตุ เอารถจอดไว้ด้านหลัง เดินมาเจอค่ะ ก็เลย แต่วันนี้ วันที่ 15 เมษายนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า เอาสีเหลืองดีกว่าเนาะ เพื่อนๆก็ คงจะไปก่อกัน ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะเนาะ เกิดราศีเดียวกันค่ะ ราศีตุความสุขความเจริญเนาะ รุ่งเรือง พ้นภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด งามไหมคะ เอาน้ำหอมมาพรม ค่ะ ช่วยกันทำค่ะ ย่าหลาน เนี่ยแรงเยอะ จ้ะ เสร็จแล้ว ก็เจดีย์ทรายก็เสร็จ ก่อซะเลย เราสองคนเกิดตรงกันจ้ะ วันจันทร์ มา หลานก็เลือกธงละ หลานก็จะเอาสีฟ้าเนาะ เหมือนกัน เกิดปีเดียวกันด้วย ปีมะโรงเหมือน เนี่ยแรงเยอะ จ้ะ เสร็จแล้ว ก็เจดีย์ทรายก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า แต่วันนี้ วันที่15 เมษายนงามไหมคะ เอาน้ำหอมมาพรม แต่วันนี้ วันที่15 เมษายนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเย้ พระเจดีย์ทรายของเรา สวย อธิษฐานก่อน ตามประเพณีของเราเนาะ จะทำอะไรเราก็ต้องอธิษฐานก่อน มันไม่มีค่ะ แต่นี่ว่า เราอยู่กันสองคนย่าหลาน สวัสดีค่ะ อธิษฐานก่อน ตามประเพณีของเราเนาะ จะทำอะไรเราก็ต้องอธิษฐานก่อน เราเกิดวันจันทร์ อาศีวันเกิดของเราแล้วกัน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า เหมือนกัน เกิดปีเดียวกันด้วย ปีมะโรงเหมือนกันก่อพระเจดีย์ทรายกันจ้า เราก็ได้ เจดีย์ทราย เริ่มทำกันแล้วจ้ะ เริ่มก่อกันแล้ว มาค่ะมาก่อพระเจดีย์ทรายกันนะคะ แต่วันนี้ วันที่15 เมษายนเราเกิดวันจันทร์ อาศีวันเกิดของเราแล้วกัน อธิษฐานก่อน ตามประเพณีของเราเนาะ จะทำอะไรเราก็ต้องอธิษฐานก่อน สาธุขอให้ ลูก มีบุญเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะกำลัง เหมือนกัน เกิดปีเดียวกันด้วย ปีมะโรงเหมือนกัน สวัสดีค่ะ น้ำหอม คนวัยรุ่นเนี่ยแรงเยอะ จ้ะ เสร็จแล้ว ก็เจดีย์ทรายก็เสร็จ มา หลานก็เลือกธงละ หลานก็จะเอาสีฟ้าเนาะ สาธุขอให้ ลูก มี ก่อพระเจดีย์ทรายกันจ้า เราก็ได้ เจดีย์ทรายเกิดร่วมกันอีกชาติหน้า เนาะอธิษฐาน มีแต่สิ่งดีๆด้วยกัน ค่ะกำลัง ปักรอบ เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกมาทำ ค่ะเพื่อนๆ เอารถจอดไว้ด้านหลัง เดินมาเจอค่ะ ก็เลย มีไหมสีเหลืองอ๋อมี มาปักด้วยกัน ปักด้วยกันจะได้ ค่ะกำลัง หลานก็ทำข้างใน นะให้มันตรงนะหลานนะ จ้ะ ให้มันตรงนะคะ ค่ะ มันไม่มีค่ะ แต่นี่ว่า เราอยู่กันสองคนย่าหลาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ พาเพื่อนๆเราเกิดวันจันทร์ ราศีวันเกิดของเราแล้วกัน น้ำหอม คนวัยรุ่นมาชม ก่อพระเจดีย์ทรายค่ะ พาหลานมาทำบุญตัวอย่างค่ะ ก็ยังไม่เคยทำ เพิ่งจะทำนี่แหละค่ะ หลานก็ทำข้างในนะ ให้มันตรงนะหลานนะ จ้ะ ให้มันตรงนะคะ ค่ะ เราเกิดวันจันทร์ ราศีวันเกิดของเราแล้วกัน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า